จะดีกว่าไหมคะ ถ้าวันนี้นะคะ วันนี้เราเป็นคนที่ตกปลาใช่ไหมคะ วันนี้เราเป็นคนที่ตกปลาเป็น เราออกไปตกปลาได้สิบตัว แล้วเราก็ไปขายที่ตลาดนะคะ เราได้เงินกลับมา นำเงินเนี้ยมาเลี้ยงทุกคนในครอบครัว ทั้งหมู่บ้านนี้มีเราคนเดียวที่ตกปลาเป็นนะคะ ทุกคนรอซื้อปลาจากเรา แต่ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่นะคะ วันนี้เราสอนให้ทุกคนในหมู่บ้านเนี้ยตกปลาเป็น แล้วเราบอกกับเขาว่า ไม่ว่าคุณจะตกปลาได้มากแค่ไหน เราขอจากคุณเพียงแค่ตัวเดียว เห็นไหมคะ เราขอจากคุณเพียงแค่ตัวเดียว คุณเชื่อไหมคะว่าวันนี้ นอกจากที่คุณไม่ต้องออกไปตกปลาเอง ครอบครัวของคุณยังมีปลาทานทุกวัน จากสิ่งที่คุณสอนให้เขาตกปลาเป็น แล้วเป็นผลตอบแทนให้เราเนี่ยได้ปลาตัวนั้น หรือนอกจากที่เราจะได้มาแล้วเนี่ย มันอาจจะมากมายเป็นร้อยร้อยตัวใช่ไหมคะ เพราะคนที่เราสอนไปเยอะแยะมากมาย เราก็นำปลาตรงเนี้ยไปขายได้ เห็นไหมคะ แล้ววันหนึ่งที่เราเสียชีวิตนะ กติกายังเป็นกติกาเดิมนะ คนที่ตกปลาที่เป็นลูกศิษย์ที่เราสอนไว้เนี่ย เขาก็ต้องนำปลามาให้ทุกคนในครอบครัวเรา ตลอดชีวิต เพราะเขายังตกปลาเลี้ยงชีพอยู่ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ธุรกิจขายตรงก็เป็นแบบนั้นเลย เรานะคะ เราไม่ได้สอนให้คุณไปเป็นคนขายนะคะ แต่เราสอนให้คุณนะคะ ไปสอนให้เขาขายของเป็น เหมือน เหมือน เหมือนอย่างเงี้ย ไปสอนให้เขาตกปลาเป็น วันนี้นะคะ ถ้าใครทำธุรกิจขายตรง เราเป็นแค่คนขายอะค่ะ เราก็จะไม่ต่างจากการที่เป็นนักตกปลาคนเมื่อกี้เนี่ยนะคะ เราก็จะตกเป็นอยู่คนเดียว เราไปขายเป็นอยู่คนเดียว วันนี้ถ้าใครที่เข้าใจธุรกิจขายตรง คุณจะรักธุรกิจนี้มาก เพราะเป็นธุรกิจเดียวที่สามารถแบ่งปันอาชีพ สามารถส่งต่ออาชีพให้กับทุกคนที่ใกล้ตัวเรา เหมือนถ้าแม่ค้าตลาดนัดเมื่อกี้ทั้งตลาดเลยอะทุกร้าน ร้านขายผักขายปลาขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรไม่รู้ที่อยู่ในตลาดนัด ขายกาแฟเราทุกร้านเลยได้ไหมคะ ได้ เราได้ผลตอบแทนจากเขาด้วย สมมตินะคะ หนึ่งกล่องที่ทุกคนไปขายเนี่ย เราได้จากเขา สี่บาท ถ้าเราขายเอง บริษัทให้เรากล่องละยี่สิบ ถ้าเป็นพี่หนิงนะคะ พี่หนิงเลือกมีคนมาช่วยพี่หนิงขายเยอะแยะมากมายเลย ได้สี่บาทพี่หนิงก็เอา แต่ถ้าขายเองได้กล่องละยี่สิบบาท มันรู้สึกว่า มัน เหนื่อยด้วยใช่ไหมคะ เพราะเราต้องไปขายเอง เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะ เข้าใจธุรกิจขายตรง แล้วคุณจะหลงใหลในธุรกิจนี้ สินค้าของเรานะคะ ไม่เน่า ไม่บูด อายุของสินค้าเนี่ย สองปี สามปี หน้าฝนก็ขายได้ หน้าร้อนแดดออกอะไรก็ขายได้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่า อย่างถ้าเราขายผลไม้เป็นยังไงคะ ผลไม้ก็มีการเน่าเสียใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ธุรกิจขายตรงนะคะ สินค้า นอกจากมีอายุหลายปี ไม่บูด ไม่เน่า ไม่เสีย บริษัท Perfect Life นะคะ ส่งฟรีถึงบ้าน คุณไม่ต้องขับรถไปซื้อของ ครบ หนึ่งพัน พี วี นะคะ สินค้าส่งฟรีถึงบ้าน แล้วยุคนี้เป็นยุคที่ เอ่อ ระบบขนส่งดีมากนะคะ ช่วยทำให้เรามีการขายได้ง่ายขึ้น ลูกค้าซื้อเราเป็นไงคะ จะส่งไปภาคใต้ ส่งไปภาคเหนือ เราทำได้หมดเลย ยุคนี้จึงเป็นยุคคนที่ร่ำรวยในกับธุรกิจออนไลน์มากมาย ถ้าเราเปลี่ยนออนไลน์นะคะ นำขายตรงไปอยู่ในยุคออนไลน์ได้ไหม ได้ ชวนให้คนที่ชอบขายออนไลน์มาช่วยกันขายได้ไหมคะ ได้ เห็นไหมคะ เราแค่ไม่รู้เท่านั้นเอง แต่วันนี้ถ้าเราจะรู้ เรารู้แล้วว่า โอ้โห ขายตรงดีแบบนี้เลยเหรอ เรารีบกระตือรือร้นเลยเนาะ ไปชวนคนมามากมายเลยนะคะ ทีนี้พอเขาถามเราว่า จะให้ขายอะไร ขายสินค้าอะไร เราเองเราก็บอกเขาไม่ได้ว่าสินค้านั้น อย่างยกตัวอย่างง่ายๆ แค่กาแฟนะคะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปพูดยังไงนะคะ ให้ ให้น่ากินนะคะ สบู่พูดยังไงให้น่าใช้ เรานอกจากเราจะขายของให้เขาไม่ได้ เขาก็นำไปบอกต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้น การทำขายตรงนะคะ ไม่ยาก แต่ก็ไม่ง่าย ติดแค่เรื่องเดียวค่ะ ถ้าคุณยอมเรียนรู้นะคะ รู้จักสินค้า เราจะรู้จักสินค้าได้ดีที่สุดคือตัวเรานี่แหละ เราต้องเริ่มจากการทดลองกินทดลองใช้ก่อน จนเราพูดได้เต็มปากนะคะ แล้วพอมีคนเขาเห็นผลลัพธ์จากเราอ่ะ โอ้โห ทำไมผิวสวยจังเลย เราก็ยิ่งมั่นใจ พอเรามั่นใจปุ๊บนะคะ ตัวเรานอกจากเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์แล้ว ลูกค้าที่เขามองเห็นผลลัพธ์จากเราอ่ะ เขามีความน่าเชื่อถือ มีความน่าศรัทธา พอเราขายดีเป็นไงคะ มีคนเขาเห็นความเปลี่ยนแปลง เห็นเราร่ำรวยขึ้น เขาก็อยากมาทำธุรกิจกับเรา เพราะฉะนั้นตัวเรานะคะ คือ เขาเรียก ผลลัพธ์ของความสำเร็จ วันนี้เริ่มต้นจากการกินใช้ เริ่มต้นจากการโฟกัสนะคะ ในการทำธุรกิจให้จริงจังให้เต็มที่ จนเรามีเริ่มมีเงิน เริ่มสุขภาพดี เดี๋ยวทุกคนก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ย เขาก็จะพร้อมที่จะเดินตามเรา นะคะ แต่ถ้าเราเป็นนักขายที่ นอกจาก no name ไม่ไปบอกใครเลยว่าเราทำอะไร ยัง no name ในเรื่องของว่าสินค้าน่ะกินเราได้อะไร แผนเป็นยังไงนะคะ มัน no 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 หมดเลยอะ ความล้มเหลวมันจึงเกิดขึ้นค่ะ ขนาดระดับดารานะคะ เขามีสินค้า ดาราขายสินค้าระดับอ้ำนะคะ เขารวยมาก เขาดังมาก เขายังต้องมาโฆษณาว่าเขาขายอะไร พรีเซนต์สินค้าว่าเขากินเขาใช้อะไร แล้วเราล่ะคะ ทำไม เราไม่บอกใครเลยว่าเราทำอะไร เราขายอะไร แล้วสินค้านั้นกินยังไงดีมั้ง ดีไหม เออ ดีมากแค่ไหนเราก็ไม่บอกใคร จึงไม่ต้องแปลกใจนะคะ ทำไมความล้มเหลวในการขายไม่เกิดขึ้น ความล้มเหลวในการชวนใครก็ไม่เกิดขึ้น ตัวเราค่ะ ตัวเราล้วนๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น อย่ามองข้ามการเรียนรู้นะคะ ตอนนี้บริษัทมีในเรื่องของ ความรู้ในการ อบรมนะคะ Seven to Success เป็นการ สอนพื้นฐานนะคะ พื้นฐานของการทำงาน ให้เรารู้ว่าแต่ละก้าวเนี่ยเราต้องก้าวยังไง ก้าวเดินยังไงให้ถูกต้อง แล้วเราก็กลับมาทบทวนในแต่ละขั้นตอนนั้น ก้าวแรกนะคะ เราต้องรู้เรื่องสินค้า เราก็รู้สินค้าให้ให้หมดเลย ก้าวที่สองรู้แผน ก้าวที่สามรู้วิธีการ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำงานอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่าน เรียนรู้นะคะ ให้สมกับ รายได้แปดหลักที่เราอยากได้นะคะ รายได้มีจริงนะคะ ตัวเรานี่แหละ ทุ่มเทจริงหรือเปล่า แค่นั้นเอง นะคะ พบกัน อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ